อ่าเข็นได้แล้วบอกเลย trick ง่ายๆนะฮะนี่เห็นไหมเจ้าคอนโซลมันจะขึ้นเลยว่าเป็นเกียร์ว่างเห็นไหม ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับคุณแอมนะ trick ดีๆนะ อี พี ที่สองนะ มากับน้องใบเฟิร์นนะครับตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างใหม่จริงๆนะครับตัวนี้ล็อกอยู่ผม unlock แล้วอ่าป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าทำเกียร์ว่างยังไง มาถึงเจ้า Nissan Kicks Generation ที่สองนะตัวหัวเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนไปนะฮะจริงๆตัวเนี้ยเขาได้คอนเซปต์มาจากเจ้านิสสันอาริยานะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขานะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามนะครับอันนี้จะมีแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเท่านั้นแต่ตัว gen แรกอะเราต้องผลักไปทางขวานะฮะเพื่อในการปลดล็อกเนาะแต่ตัวเนี้ยคือเราจะทำเกียร์ว่างนะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับอย่างแรกเลยเรา on โหมดเหมือนเจ้า gen แรกเลยนะฮะไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะนะฮะกด start อ่ากด P นะครับ กดลงมาปึ๊ก อ่าทีหนึ่งกดปึ๊ก อีกทีหนึ่งนะครับอ่ามาครับเข้าโหมดแล้วนะครับโหมดเนี่ยจะเหมือน gen แรกเป๊ะเลยตัวเนี้ยคือเราเข้าเกียร์ว่างแล้วนะแต่ตอนเนี้ยโหมดไฟฟ้าเนี่ยยัง on อยู่เราก็ต้องดับเครื่องนะครับเราดับเครื่องอย่างนี้เลยปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยนี่เห็นไหมเจ้าคอนโซลมันจะขึ้นเลยว่าเป็นเกียร์ว่างเห็นไหมมันอยู่ที่ N ให้แล้วนะฮะแล้วมันก็จะดับไปโอเคเรามาดูว่าเข็นได้ไหม อ่าเข็นได้แล้วบอกเลย trick ง่ายๆนะฮะในการใช้เจ้า Nissan Kicks e-Power ตัวใหม่เนาะบอกเลยคันนี้สวยจริงๆนะ